นะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมพุทธายพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุภรสีสาหัสสสุทันมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุยโยอ,อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆาบูเชมินโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุปรศสีสหัสสะสุทันมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคัคานธาัง,นงสีวลีจากมหาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุยโย อหางวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆาบูเชมินมโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุปรสีสหัสสสุทันมาพุทโธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอักขีทานังวรังคันธังศีวลีจากมหาเทรังอาหางวันทามิทูระโตอาหางวันทามิทาตุโย อาหางวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆบูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุปรสีสาหัสสสุทันมา,พ,ธธมคคา,าพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทางสีวลีจากมหาเถรังอาหางวันทามิทูระโตอาหางวันทามิทาตุโย อาหางวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินมโมาาพ,พุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุพรสีสหัสสสุทันมาพุทโทธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันธังสีวลีจากมหาเถรังอาหางวันทามิทูระโตอาหางวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆาอูเชมินมโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุภรสีสหัสสสุทันมาพุทโธธรรมโมสังคโฆยถา,าพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอักขีทานังวรังคันทางศีวลีจากมหาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆบูเชมินะโมาาพ,พุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุปรส,สีสหัสสะสุทันมาพุทโธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทังสีวลีจากมหาเทรังอาหางวันทามิทูระโตอหางวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆะอุเชมินมโมพุทธายะพระพุทธตรรัตนญาณมณีนุปรสีสาหัสสสุทันมาพุทโธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันธังศีวลีจัมมาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโย อาหางวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆบูเชมิณโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุพรสีสหัสสาสุทันมาพุทโทธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทังสีวลีจากมหาเทรังอาหางวันทามิทูระโตอาหางวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆาอุเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ นะรักขงังพันธามิส,พสัพพโสสัพเพพุธท,ทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาภะป,ปัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขงังพันธามิส,พสัพพโสสัพเพพุธท,ทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาภะรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิส,พสัพพโส พุทธ,ธทังอธิธามิธรรมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ